สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถ่ายพญานาค พญานาคตรงองค์พระประธาน ของวัดย่อเหนือนะครับ วันนี้ผมสิถ่ายเบิ่งแบบใกล้ชิดเพราะว่าเพิ่นปั้นเสร็จแล้วนะครับ ของพญานาคทั้งสององค์เลย ซ้ายขวา ซึ่งก็ ตรงนี้เพิ่นบ่ได้อนุญาตให้ผู้ใดขึ้นมาถ่ายเด้อครับ แต่ผมเป็นช่างอยู่นี่ผมก็ขึ้นมาซ่อมแปลงมาเบิ่งไฟก็เลยถือโอกาสถ่ายทำ เป็นคลิปมาให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่านี่คือองค์แรก องค์แรกที่เฮ็ดไปนี่ เนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ดุดันเด้ครับ ซึ่ง พญานาคกับองค์พระประธานเนี่ยเพิ่นใช้เวลาปั้นอยู่นี่สี่ปีแล้วเด้ครับ ก็คือค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่างบประมาณเพิ่นบ่หลาย เริ่มแรกเพิ่นก็ อ่าวางโครง คือโครงผนังก่อน ผนังผนังด้านหลังเด้อ ด้านหลังพระพุทธรูปนะครับด้านหลังองค์พระประธาน ซะก่อน แล้วก็ แล้วจังมาเฮ็ดเสา อ่า เฮ็ดเสาหินที่เราเห็นอยู่นี่ครับเรียงได้เนี่ยก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็มาเฮ็ดองค์พระประธานขึ้นมา รอพระประธานขึ้นมา แล้วจังมาเฮ็ดองค์พญานาคนะครับสององค์นำหลัง ซึ่งองค์พญานาคนี่ก็ใช้เวลาอยู่ หลายปีนะครับสองปีกว่าจะแล้ว เนื่องจาก เพิ่นกับตอนนั้นขาดทุนทรัพย์เลยครับ จากที่เพิ่นสร้างอยู่ตอนนั้นคือช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดใหม่ๆ ซึ่งตอนนั้นเพิ่น ทางวัดเพิ่นก็ บ่ได้ ว่าง่ายว่าบ่มีรายได้ช่วงนั้นก็นะครับเพิ่นก็เลย เริ่มต้นสร้างกับจากพระนะครับขึ้นมาปั้นเพิ่นก็ปั้นเหรียญปั้นหัวไปบัดนี้เพิ่นก็ มีแรง บันดาลใจ เพิ่นเลยสิเฮ็ดให้เป็นถ้ำบัดนี้ก็เลยจากนั้นมานะครับจากช่วงโควิดมาก็เลยสร้างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นถ้ำ แล้วก็เริ่มต้นจากองค์ประธานพระประธานแล้วก็สร้างองค์พญานาคขึ้นมาเลยครับ เลยปั้นยาวมาเรื่อยๆนะครับเด้อ สร้างกับค่อยปั้นไปเรื่อยนะครับจนสำเร็จเสร็จสิ้นไปเลยครับทั้งองค์พระประธานและพระประธาน นี่ องค์ซ้ายองค์ขวานะครับแล้วก็องค์พระประธานซึ่งตรงนี้เพิ่นบ่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาถ่ายเด้อครับบ่ว่าผู้ใดนอกจากสร้างเด้อครับเด้อ คือผมก็เป็นสร้างขึ้นมา ครับซ่อมแปลงไฟอยู่ตรงนี้แหละก็เลย ได้โอกาสมื้อนี้บ่มีคนหลายปานใด ก็เลยถือโอกาส ถ่ายทำเป็นคลิปใกล้ๆเด้อครับมาให้เบิ่ง บ่ได้ขึ้นมาลบหลู่แต่อย่างใดเด้อครับเด้อก็ขึ้นมา แปลงไฟให้เพิ่น นี่ครับเพิ่นปั้นได้สวยงามอยู่เด้ครับ นะครับ เออช่วงนั้นก็เป็นช่วงหาง ซึ่งผนังถ้ำด้านหลังนี่ เพิ่นก็ใช้เวลาปั้นโดนนะฮะ ครับ คือองค์ประธาน ซึ่งตอนนั้นที่ปั้นพญานาคนี่ก็ เพิ่นอ่าเพิ่นฝันเด้อครับเด้อเพิ่นฝันว่า เอ่อ มีงูใหญ่ครับลอยขึ้นมาขดอยู่ตรงนี้ ที่แรกๆเลยเด้อครับตอนบ่ทันในตอนบ่ทันได้มีองค์พระประธานบ่ทันได้มีอิหยังเลยตอนนั้นเพิ่นก็ฝันว่า มีงูใหญ่ครับลอยขึ้นมา นี่แหละครับมาขดอยู่ตรงองค์พระประธานนี่แหละ แล้วก็ฝันกันหลายคนเลยครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสร้าง เพิ่นก็ฝันว่า มีงูใหญ่ อ่าลอยขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับ เพิ่นก็เลยอ่าบาดนี้เพิ่นก็เลยได้บวงสรวง บวงสรวงขอ อัญเชิญมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ในวัดตรงพระประธานนี่ครับ วันนี้ เดี๋ยวก็เกิดเกิดมีโชคมีลาภเด้ครับผู้ใดมันมาขอนี่ ถือเลขหรือว่าเอ่อถืออย่างหลายๆคนนะครับ แล้วก็องค์ พญานาคสององค์นี่ คันเว้าไปก็สิว่าเว้าไปหลาย คนมีคนมาขอเด้อครับขอเลขขอหวยถือกันนะครับนะแต่แต่เพิ่นบ่อยากบอกว่าเพิ่นถือหลายปานใด นะครับ ที่นี่อ่า องค์พระครูที่เพิ่นเป็นอ่า ผู้เริ่มริเริ่มสิสร้างนี่เพิ่น เพิ่นก็โชคดีมาตลอดเด้อครับเนื่องจากการขอแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาถวาย นะครับ เพิ่น บอกง่ายว่าเพิ่นก็มี อ่า รายได้ ขึ้นมาสร้าง อ่า เสร็จลุล่วงไปก็หลายเติบแล้วครับตอนนี้ อืมครับว่าโชคดีอย่างก็มาเรื่อยๆเงินทองก็ คือบอกว่าไหลมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเพราะว่า มันเป็นความจริงที่เพิ่นสร้างได้นะครับ ซึ่งปกติคนธรรมดานี่เฮ็ดบ่ได้นะครับเพราะว่าใช้งบประมาณนี่หลายครับหลายแฮง จักล้านแล้วครับเพิ่นเบิดไปอยู่ในวังห้าหกล้านบ่ทันได้แล้วเด้ครับ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายใกล้ชิด มาให้เบิ่ง ก็บ่ละเอียดนะครับเพราะว่าอ่าเป็นเพราะไฟนะครับแล้วก็ปรับกล้องกล้องนี่ปรับ ไฟบ่ได้ เลยเฮ็ดให้ภาพนี่บ่ค่อยชัดเจนเป็นวืบๆวาบๆแนวใดก็ขออภัย ผมผมมีโอกาสผมก็เลยถ่ายลงไปที่ไปเบิ่งเด้อครับ อันนี้คือ พญานาควัดยอเหนือ ผู้ใดมีโอกาสได้ผ่านมาเส้นยโส เส้นยโสอุบลนะครับเด้ออยู่ในช่วงเส้นยโสอุบลครับยโสคำเขื่อนแก้วนี่ครับอยู่ในช่วงกองเขาน้อยออกมานี่ประมาณนี่ปักหมุดออกมาเลยครับวัดยอเหนือ ตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้ว ลองมากราบไหว้เบิ่งครับแล้วก็แวะมาเบิ่ง อาจจะบ่ทันได้สวยงามอาจจะบ่ทันได้อันนั้นปานใดเด้อครับ เอามาเบิ่งนี่ก็เออเขามาเบิ่งในนี่ก็รู้สึกว่า เออเป็นถ้ำเป็นหยังดีนะครับ อ่ะก็เป็น วัดหนึ่งที่ยังบ่ทันได้ อ่าดังปานใดนะครับก็ลองเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดมัก ขอเลขขอหวยหรือว่ามักเสี่ยงโชคเด้อครับเด้อมาขออธิษฐานเบิ่ง เอาคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลาย ผมเองก็อยากอ่าถ่ายให้เบิ่งว่าชัดๆแต่ว่ากล้องบ่ดีนะครับเพราะว่าใช้มือถือธรรมดามาถ่าย เลยเฮ็ดให้ ภาพอาจจะบ่ สมบูรณ์ปานใด ลองมาเบิ่งนะครับเพราะว่าเพิ่นแล้วแล้วองค์พระประธานพญานาคองค์พระประธานเนี่ยแล้วแล้ว ผู้ใดมีโอกาสได้มามาได้มาก็มาแวะเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งข้างๆมาอีกจักหน่อย